มันคือประสบการณ์ในการใช้ชีวิตการเรียนรู้การลองผิดลองถูกนะครับ
เดี๋ยวฉันจะจ้างพวกนักเลงมาบุกในห้องเรียนของเรา แล้วก็ให้พังเข้าของให้เต็มที่ให้หมดเลย
เมื่อเราได้มีการเรียนรู้ลองผิดลองถูกแล้วเนี่ยมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ ถ้าเข้ามาตืบซะเละหมดแบบเนี้ย
อันนี้คือประสบการณ์นะ
แล้วเราจะเหลือไว้โชว์
แล้วเดี๋ยวมันสำเร็จเราก็จะเกิดมีความรู้ว่าวิธีนี้มันใช้กับเราได้ผลหรือไม่ได้ผลนะ
ไม่ดิวะ ฉันน่ะเตรียมไว้แล้ว ว่าอย่าทำอะไรกับคนใส่หมวก
ไอ้คนใส่หมวกไม่เกี่ยว น้องนายกระทืบให้หมด
ทีนี้เราก็นั่งอยู่เฉยๆดูผลงาน แล้วค่อยเฉลยตอนท้ายว่าเราแกล้งขำๆไปเอง เป็นไงวะ
สุดยอดความคิดสุดยอดมากไอ้เพื่อนเลิฟโอ้ นี่ แต่ว่า มันติดอยู่นิดนึง
ติดอะไร
ไอ้นักเลงเนี่ยเราจะไปเอามาจากไหนวะ
นักเลงโอ้ เรื่องนี้ไม่มีปัญหาครับนี่เดี๋ยวฉันจะโทรไปจ้างพวกแก๊งทวงหนี้ไงพวกนี้มันมืออาชีพในการตืบเว้ย
เหรอ ดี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 คราวนี้แหละคลิปของเราเนี่ยนะยอดวิวทะลุปูดปูดโอ้โหดังระเบิดเว้ยชอ เยี่ยม
งั้น แกเอามา
เอาอะไรมาเอามาอะไร
ก็เงินที่ได้จากครั้งที่แล้วเนี่ยแล้วเอามาฉันเอามาลงทุนใหม่ เอามาเร็วๆ
เอาไปลงทุน
ก็ลงทุนเรื่องนี้ไงเร็วๆ
การลงทุนมีความเสี่ยงมั้ยวะ
มันมีแต่ได้กับได้ เอามาดู
แน่ใจนะ
แน่ใจ ไปเร็วๆเร็วๆเร็ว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 โอ้มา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 
โอ้ไอ้นี่มือเร็วด้วย
ภูมิปัญญาก็คือความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ในชีวิตนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไปที่หน้า 42 เปิดทุกคนหน้า 42 นะครับ ประสบการณ์ชีวิตมีความสำคัญมากถ้าเกิดว่าเราอ่านหนังสือแต่เพียงอย่างเดียวแต่ว่าไม่ลงมือทำไม่ลงมือปฏิบัติจริงนะครับเราก็จะไม่เห็นอย่างเป็นรูปธรรมว่าปัญหามันเกิด จากอะไรบ้างแต่ตอนนี้มันมีปัญหาว่ามันมี2คนใส่หมวกในห้องเรียน ปักเป้าโชกุนใส่หมวกในห้องเรียนทำไม
อากาศข้างนอกมันร้อนครับ
ข้างนอกมันร้อนแล้วก็ถอดข้างนอกสิอยู่ในห้องก็ ให้เกียรติครูบ้าง ให้เกียรติสถานที่ห้องเรียนถอดหมวกออกเดี๋ยวนี้ ถอดหมวกออก อ่ะ ประสบการณ์ในชีวิตของเรานะครับคือการใช้ชีวิต เมื่อคุณ
ใส่หมวกทำไม
โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโตขึ้นไปเรื่อยๆคุณก็จะมีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น
ถอดออกดิ ถอดหมวกดิ จะใส่หมวกทำไมเนี่ย
เพราะว่าคุณใช้ชีวิต แล้วก็ทำไปด้วยแล้วก็ ปักเป้าโชกุน
ครับผมครับ
ผู้บอกให้ถอดหมวกออกไงถอดหมวกออกแล้วเอาไปวางไว้หน้าห้องนู้น ถอดหมวกออก
โอ้อาจารย์
ไม่ต้องมาโทรมาเรียนต่อ ภูมิปัญญา ภูมิปัญญามันเกิดจากนี่เลยประสบการณ์ชีวิตของเรา หมายถึงตอนเราเด็กอยู่เราก็ยังมีความรู้น้อยประสบการณ์เราก็ยังน้อยเราก็ยังเข้าใจอะไรได้น้อยเมื่อเราเติบใหญ่ขึ้นมาเราลองผิดลองถูกเราก็จะมี บอกให้ถอดหมวกออกไง
ผมเป็นชนะตุครับอาจารย์
อะไรเมื่อวานยังไม่เห็นจะเป็นเลยวันนี้เป็นแล้วไม่ถอดใช่ไหมหมวกอ่ะ
เป็นวันนี้
เอามานี่
อาจารย์
ไปเอาที่
อาจารย์ขอร้อง
ห้องครูนู่นไป
อาจารย์ครับ
อะไร
ผมขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ
อะไรนู้นมีปัญหาอะไรเยอะขนาดนี้ปวดเข้าห้องน้ำเดี๋ยวให้เรียนวิชานี้เสร็จก่อนสิเดี๋ยวก็หมดคาบแล้ว
มันไม่ไหวแล้วอาจารย์ตอนนี้มันมาแล้วล่ะมันประชิดขอบเมืองเลย
เอานะอด อึดไว้แป๊บนึงเดี๋ยวให้เข้าใจนี่ก่อนจะได้ไม่ต้องมาถามอีก
มา
อ่ะ เอาละมาเรียนกันต่อ นะ
ไปไหน
ภูมิปัญญาเป็นคนดีเฮ้ย
เอาเลยจ้ะ ลุกขึ้นมา
หยุด ทำลูกศิษย์ผมทำไม
เฮ้ย
หยุดฉันสองคนเป็นคนจ้างพวกแกมานะเว้ย
อ้าวเฮ้ย แล้วทำไมไม่ใส่หมวกเอาไว้ฮะ
ใส่หมวกอะไรแล้ว ก็อาจารย์นะเนี่ยจะยึดไปทำไมก็ไม่รู้ก็แค่หมวกเนี่ยดูดิเนี่ยซวยเลยเจ็บตัวด้วยโอ้
ไม่รู้เว้ยเอาเงินมา
โอ้
เร็ว
ทำงานก็พลาด โอ้ย
ไอ้ลูกศิษย์ ทำไมเล่นพิเรนขนาดนี้ จะสร้างความเดือดร้อนไปถึงไหน ดูนี่ โอ้ย
อาจารย์
ไม่น่าพูดดังเลย
ก็ไอคลิปรุนแรงอ่ะมันได้เงินเร็วด้วยอ่ะแล้วมันก็ดังด้วยอ่ะ
อ๋อนี่คือเห็นแก่เงินอย่างเร็วใช่ปะ นี่ไม่สนใจเลยเหรอว่าคนรอบข้างเขาเดือดร้อนหรือเปล่าอ่ะ
นี่ดีนะเนี่ยที่ฉันไม่เข้าไปไม่งั้นฉันเนี่ยเจ็บตัวแน่
นี่ ฉันจะบอกให้นะ ไอ้คลิปที่พวกนายจะทำเนี่ยต่างประเทศเขามีมานานแล้ว แล้วเขาก็ดังมากด้วย แต่กว่าเขาจะดังอ่ะเขาก็เจ็บไปหลายรายบางรายก็พลาดจนตายก็มีนะเว้ย
ใช่ใช่พูดถูกครับ ทีหลังอย่าเล่นอย่างนี้อีก ดูสารรูปดิ เดี๋ยวไปทำแผลที่โรงพยาบาล ทำใจให้สบายเดี๋ยวครูจะโทรหาผู้ปกครองของเธอ คุยกันอย่างซีเรียส บางทีอาจมีคนถูกไล่ออกจากงานเนี้ย
ไล่ออกเลยอาจารย์
อาจารย์ โอ้ย
พ่อแกมาแล้ววะ
มาทำไมวะ
เขาจะไล่แกออกรู้เนี่ย
อะ
นะเนี่ย นะอาเมียอูตัวเองนะ นี่
แล้ว
ไม่ต้องพูด ไอ้ยังเดือดร้อนนะก็อย่าว่าหัว เข้าใจไหม โอ้นี่
เหนือหน้า
เ